ปริศนา อดีตผู้กำกับโจ้เสียชีวิตในเรือนจำ คดีพลิกหรือฆ่าตัวตาย ครอบครัวทนายข้องใจ สังคมรอคำตอบ การเสียชีวิตของพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผล หรือที่รู้จักกันในชื่ออดีตผู้กำกับโจ้ในเรือนจำกลางคลองเปรม กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจจากประชาชนและสื่อมวลชนอย่างมาก เนื่องจากเป็นการเสียชีวิตของนักโทษที่ยังอยู่ระหว่างการต่อสู้คดี และมีสถานะเป็นอดีตนายตำรวจที่เคยมีอิทธิพลในวงการสืบสวนสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคดียาเสพติด ก่อนที่เขาจะตกเป็นข่าวเช้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรณีคดีคลุมถุงดำ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มหนึ่งถูกกล่าวหาว่า ใช้ถุงดำคลุมศีรษะผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดจนเสียชีวิต รายงานข่าวระบุว่า ผู้กำกับโจ้ถูกพบเสียชีวิตภายในเรือนจำกลางคลองเปรม เมื่อคืนวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที โดยกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่าไม่มีใครทำร้ายเขา และได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้กรณีนี้กลายเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด คือข้อสงสัยที่เกิดขึ้นจากหลายฝ่าย รวมถึงครอบครัวของผู้กำกับโจ้ที่ออกมาแสดงความกังวลว่า เขาไม่น่าจะมีแรงจูงใจในการฆ่าตัวตาย แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์อดีต ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ได้ออกมาให้ความเห็นว่า การเสียชีวิตในเรือนจำต้องได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดโดยทีมอิสระ เนื่องจากเป็นข้อกำหนดของสหประชาชาติ ซึ่งระบุชัดเจนว่าการเสียชีวิตระหว่างการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่รัฐ ต้องได้รับการตรวจสอบอย่างโปร่งใส เพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชน เธออธิบายเพิ่มเติมว่า สภาพศพจะสามารถบ่งชี้ถึงสาเหตุการเสียชีวิตได้ หากมีลักษณะเช่นใบหน้าเขียวคล้ำ ลิ้นจุกปากหรือเลือดออกจากจมูกและปาก ก็สามารถสันนิษฐานได้ว่าเขาเสียชีวิตจากการแขวนคอตายขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่หากไม่มีลักษณะดังกล่าว ก็อาจต้องตั้งข้อสงสัยว่าเขาเสียชีวิตก่อน แล้วถูกนำร่างไปแขวนเพื่อจัดฉาก นอกจากนั้นเธอยังกล่าวว่า การตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุเป็นเรื่องสำคัญ โดยต้องมีการตรวจ ดี เอ็น เอ บนผ้าหรือเชือกที่ใช้แขวน รวมถึงการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเรือนจำ เพื่อตรวจสอบว่าใครเป็นคนเข้าออกห้องขังของเขาในช่วงเวลาก่อนเสียชีวิต หากไม่มีความผิดปกติ ก็อาจเป็นไปได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายจริง แต่หากมีบุคคลต้องสงสัยเข้าออก ก็อาจเป็นไปได้ว่าเกิดเหตุการณ์อื่นที่มากกว่าการฆ่าตัวตาย ขณะที่นางอังคณา นีละไพจิตร อดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้แสดงความคิดเห็นว่า อัยการควรเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้ เพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการทั้งหมดจะเป็นไปอย่างเป็นธรรม และไม่เกิดการบิดเบือนหลักฐาน นอกจากนี้เธอยังเรียกร้องให้มีการคุ้มครองพยาน ที่อาจมีข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะในอดีตเคยมีกรณีที่พยานซึ่งอยู่ในเรือนจำถูกข่มขู่ หรือทำร้ายจนทำให้ไม่กล้าให้ปากคำ อีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ครอบครัวของผู้กำกับโจ้ติดใจคือ การที่เขาถูกแยกขังเดี่ยว โดยที่เขาไม่ได้สมัครใจ นายวีรศักดิ์นาคินทนายความของเขาระบุว่า ก่อนหน้านี้ผู้กำกับโจ้ได้เคยร้องเรียนว่าเขาถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำทำร้าย ซึ่งทางญาติได้มีการแจ้งความและร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ไม่มีการดำเนินการใดๆที่เป็นรูปธรรม และภายหลังจากที่เขาไปร้องเรียน เขาก็ถูกย้ายไปขังเดี่ยว โดยอ้างว่าเป็นไปตามคำสั่งของผู้บัญชาการเรือนจำ นอกจากนี้ ครอบครัวยังเปิดเผยว่า สภาพศพของผู้กำกับโจ้มีร่องรอยฟกช้ำ และพบคราบเลือดปริศนาบนพื้น ซึ่งทำให้เกิดข้อสงสัยว่า เขาอาจถูกทำร้ายก่อนเสียชีวิต แฟนสาวของเขายังเปิดเผยว่า ผู้กำกับโจ้เคยถูกผู้คุมบางคนกลั่นแกล้งมาก่อน และเคยถูกรังแกมาเป็นเวลาหลายเดือน เธอเล่าว่าเขาเคยบ่นว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย และเคยถูกต่อยที่ท้องโดยไม่มีเหตุผล สิ่งที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามมากขึ้นคือ เหตุใดกล้องวงจรปิดในเรือนจำจึงไม่มีการเปิดเผยภาพขณะเกิดเหตุ ทั้งที่ปกติแล้วเรือนจำมีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่แทบทุกจุด ครอบครัวของผู้กำกับโจ้ขอดูกล้องวงจรปิด แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้ดู ทำให้เกิดข้อสงสัยว่า อาจมีบางอย่างถูกปกปิดอยู่หรือไม่ ย้อนกลับไปที่อดีตของผู้กำกับโจ้ เขาเคยเป็นตำรวจดาวรุ่งที่มีชื่อเสียงจากการเป็นนายตำรวจหนุ่มไฟแรง และเคยเป็นหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติด ก่อนที่ชื่อเสียงของเขาจะดิ่งลงเหวเมื่อเกิดคดีคลุมถุงดำ ที่กลายเป็นประเด็นร้อนระดับประเทศ คดีดังกล่าวทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเร่งดำเนินคดี และท้ายที่สุดศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ได้ตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต จากจุดสูงสุดในชีวิตราชการ สู่การถูกคุมขังในเรือนจำและจบชีวิตลงในห้องขังเดี่ยวของเรือนจำกลางคลองเปรม ทำให้เรื่องราวของผู้กำกับโจ้กลายเป็นอีกหนึ่งคดี ที่ถูกจับตามองจากสังคมอย่างใกล้ชิด คำถามสำคัญที่ทุกคนต้องการคำตอบคือ ผู้กำกับโจ้ฆ่าตัวตายจริงหรือมีเงื่อนงำที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน และสังคมยังคงรอผลการชันสูตรพลิกศพ รวมถึงคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า จะสามารถคลายข้อสงสัยให้กับประชาชนได้หรือไม่